สวัสดีครับกระผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้กระผมจะเสนอสาระน่ารู้เกี่ยวกับการ check up ร่างกาย และความสำคัญของการ check up ร่างกาย นะครับ การ check up ร่างกายโดยทั่วไปเราก็จะประกอบด้วย <coughs> การเจาะเลือด ตรวจปัสสาวะ นะครับ เจาะเลือดหาอะไรบ้างใน basic พื้นฐานเราก็จะดูความเข้มของเลือดเม็ดเลือด นะครับ ดูเบาหวาน หน้าที่ของตับหน้าที่ของไตไขมัน แล้วก็ ดูยูริก ดูเกาต์ นอกนั้นก็อาจจะมีเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วย นะครับ แล้วถ้าต่อยอดขึ้นไปถ้ามีความผิดปกติในพื้นฐานพวกนี้เราอาจจะต่อยอดขึ้นไปตรวจ เอ็กโคหัวใจ นะครับ วิ่งสายพานดูประสิทธิภาพของหัวใจดูว่ามีตีบ ตันที่ไหนหรือเปล่า แล้วก็ อาจจะทำอัลตราซาวด์ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดู ทำ MRI อะไรพวกนี้ดูช่องท้อง <coughs> ดูปอดอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะเจาะเลือดดูหน้าที่ต่อมไทรอยด์เกลือแร่อะไรพวกนี้ นะครับดู marker มะเร็งอะไรพวกนี้ เป็นต้น นะครับ ทีนี้ <coughs> ความสำคัญยังไง ในกรณีที่ยังไม่เคย check up ร่างกายเลยถ้าเรามา check up ร่างกาย ก็จะได้ รู้ว่าเรามีความผิดปกติอะไรบ้าง เราควรจะปรับปรุงแก้ไข อะไรบ้าง หรือว่าจำเป็นต้องรับการรักษาหรือยังอะไรพวกนี้ นะครับ ก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ซะ นะครับในกรณีที่เรารู้แล้วว่าเราป่วยเป็นโรคอะไร การ check up มันก็มีประโยชน์ช่วยในการติดตามการรักษาต่อไปเช่นเป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคตับโรคไต โรคมะเร็ง โรคพุ่มพวงเป็นต้น ใช้ติดตามการรักษาได้ แล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นต้องรักษาเราอาจจะต้อง เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ นะครับเปลี่ยนวิถีชีวิตซะ ถ้าอ้วนก็ลดน้ำหนัก อะไรพวกนี้เป็นต้นแล้วก็ติดตามเป็นระยะระยะ check up ร่างกายเป็นระยะไป นะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้แต่เนิ่นๆว่าเราป่วยเป็นโรคอะไรมันจะช่วยในแง่การรักษา ยิ่งมาเร็วหายเร็ว ถ้าเป็นแต่เนิ่นๆโอกาสหายสูงมากเช่นโรคมะเร็งถ้าช้า โรคกระจายลุกลามก็โอกาสหายแทบไม่มีเลย นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับโปรดติดตามต่อไป สวัสดีครับ